สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยะภควาสเกสุวิหารติกปิลวัสสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจวัตเทหิภิกขุสเตหิสพเพวะรหันเตหิทัสสหิตโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังขันจะอัตโขจตุนังสุทธาวสากิกายิกานังเทวนังเอตัทธโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสสหิโจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสานิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกม เยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถา ภาเสยามาติอัตโขเทวตาสยถาปีนามะพระวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังส ภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตป ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังอิหิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมคตาตะ อาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะอัปปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตาอัตโนอุชุกมังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิละขันติ ปทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหามาจะไม่เมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุสมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงไปอาหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริรูเปสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสานิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคะคตามันทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกาโรถะภวิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัญจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สีโลกามนัส กัสสามิยัตถะภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริคัปปะลังปหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวราลลีนาโลมะหังสามิสัมมุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนะ มะนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโวเตจตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสารนังเตสัมปตุละหงญาณังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหสัสสะอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานะอมนุสสานามัตถขุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาอุหุนาอาหงตันจัสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโวเยโวหังอะกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสตสหัสสาวยักขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสัสสิโนโมตัมมนาภิกมุงภิกขุนาสมิติงวนังจัสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสระหสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุรสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปสาสติกุมพิ โลราชคาหิโกโสปคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธปานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะหะโวอิน อินทนามามะปาราอินทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิลูโหตปสาสติกุมพัฒนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามะปาราอินทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิลูโหปสาสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหปาราอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหปาราอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิลูหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเจมหาราชาสมันตาจรุโรทิสาทารมนาอถังสุวาเนกปิวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสหมายากูเวนทุเวเรนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกาลเสโถ จากกินุมันทุนิมันทุจะปานาโตโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจินตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยะชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชุมิโมทนมานาอธิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาอัตาขูนภาษานาคา เวสลาวสหตัญชกาสับกันพระรัสตราอาคูปยคาสหยาติภิยมุนาทตารัฏฐาจะอาคูยาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสามานังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนัตโตเขมะมะมะกาสิพุทโธสหันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสห สระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิสะ หัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภตโลปัสเสเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโท นะมุจีสหสตัญจาปริปุตานังสพเพเวโรนมากาสสันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภะ มุปาคมุงสโมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงมนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหาเมตากรุณิกากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเปนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะละหกาวสุนังวัสโวเศโถโสกปะคาปุริทัตโททัสเสเตทัสทากายาสเปนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาขูสหภูเทวาชลมคิสิขาลิวะอาริทกาจะโลชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุ สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคิชาปตุสิกาอาคูอาคูมโนสิกาอาหาคูมหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตคัญญหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหาราคชามิสกาจยสิโนตานยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวสตินะเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมะรติโนอาคูอาคาคูปารามิตาเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังสันเทเตนเทวนิกายาสเปนะนัตตวนิโนมาวะเยนะอาคัตุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมังขีลังโอหะตินะมนาสวังทักเขนะคาตลังอาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปปุตตาอินทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปคาสมิจิงวนังสหัสสพรหมโลกานังมหาพรหมทิติพติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัญจกวสัตวัติโนเอเตสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอถะคันทัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจาสลังกตวานะเพ ระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตภวิชุโกตถาโสปุ ปัจจุทาวัตติสังคุโตอรสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสนเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสารนังวีตละคาเฮเฮหิปังกามุงเนสังลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนทโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ